สวัสดีเพื่อนๆคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Resident Evil Revelation สอง นะครับ หรือ Biohazard Revelation สอง นั่นเองนะครับ กลับมาอย่างรวดเร็วเลย แต่ตอนนี้ผม <laughs> ผมกำลังงงอยู่ว่าทำไมผมถึงมาเกิดตรงนี้วะ มันคือตรงที่เราเอ่อ เปิดไฟฉายไงวะ เดี๋ยว เดี๋ยว อ๋อ กดตัว Z เนี่ยตรงนี้ยังอยู่อยู่เลยอะ อย่าบอกนะ <laughs> อย่าบอกนะ ถามจริง นั่นกูว่าแล้ว จริงๆด้วย ไม่มีผิดพลาดเลย อุ้ย
Stay back, Nathan.
เฮ้ยเฮ้ยทำไมทำไม วิ่ง วิ่งก่อน กูวิ่งก่อน วิ่งยาวด้วยจังหวะนี้ โอ้ย เฮ้ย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  มันคานได้ด้วย มัน มัน มันคานได้ด้วยคุณ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะ ยังไม่พร้อมฮะ ยังไม่พร้อม เดี๋ยวก่อนนะ จะมาทางไหนฮะ จะมาทางไหนฮะ ทางนี้ เอาเชี่ยละ เดี๋ยว เดี๋ยว มัน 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 มันติดฮะ มันติดฮะ ใจเย็นก่อนฮะ เรียบร้อย เรียบร้อย
Well, that's one thing they left out of the brief.
ไง ไม่เสียเลือด
This island is
ไม่เสียเลือดเลยเป็นไง
crazy.
โอเค โอเค กลับมาสู่สภาวะปกตินะฮะ เอาน้องก็ยังถืออีกอยู่นี่หว่า ไป ความเดิมตอนที่แล้วนะ เราก็ถึงตรงนี้นี่แหละนะ <laughs> ใช่ เราถึงตรงนี้แหละ เราโดนไอ้ตัวเมื่อกี้ไล่มานะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือตัวอะไรนะ ก็ต้องไปตามหาความจริงต่อไปนะ อ่า ใช่ ตอนนี้เรากำลังจะ เมื่อกี้มันคือตัวอะไรอ่ะ
I don't know, honey.
อ่า ฉัน ไม่รู้ นะแต่ว่า
Let's keep our eyes peeled in case there's more.
มาดูกันดีกว่า เผื่อจะเจออะไรมากกว่านี้นะ มาก <laughs> มากกว่านี้ ทางที่เราจะต้องไปคือทางนู้นนะครับ ซึ่งเราต้องไปทางนี้นะ ใช่ เราโหมืด <laughs> จะมีตัวเมื่อกี้ปะวะ ทำอะไรพร้อมกันแล้วกัน <laughs> มาต่ออย่างรวดเร็วเลยทีเดียวเชียว เฮ้ย ได้ยินเสียงแล้วว่ะ ไอตัวเมื่อกี้เหรอ แต่ผมคิดไว้แล้วแหละว่ามันจะต้องมีเยอะอะ เฮ้ย ไปทางไหนดีวะ ตรงนี้เป็นแสงไฟอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เซฟด้วย อะไรอะ ทำอะไรกับมันไม่ได้ใช่ไหม โอเค ไปไหนต่อวะ เดี๋ยวย่องไปก่อน <laughs> ย่อง กลัว เอ๊ะ เฮ้ย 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 อะไร จากไหน ยังไง หมูเฮา จากไหนฮะ เดี๋ยวก่อนนะ วิ่งก่อน <laughs> วิ่งก่อน เดี๋ยว ได้ยินเสียงจากไหนวะ เฮ้ย นี่ไง มาจริงด้วย แล้วมันเร็ววะเนี่ย มันไม่กล้าเข้าใกล้แสงไฟเหรอ หรือยังไงวะ เหมือนจุดอ่อนมันจะอยู่ตรงขาน่ะ ไม่ใช่ละ โอ้โห เอ้ย มันมาทีแล้วเราต้องเสียแม็กไปเลยหนึ่งแม็กกันเนี่ย ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เลยวะ โอ้ เล่นยากแล้วตอนนี้ แล้วหูดมันขึ้นเฉพาะตรงขาอย่างเดียวเหรอวะ เอ้ยอะไรอะ ตอนนี้ผมเดินค่อนข้างมั่วนะแป๊บนึง <laughs> หลงเป็นไปได้ว่าอาจจะหลงทางอะนะ เอ้ยแต่มีกล่อง drop ไว้อย่างนี้ค่อนข้างที่จะดี โอเคฮะ reload กระสุน reload กระสุนให้พร้อมไว้จังหวะนี้ ตรงนี้อะไร เฮ้ย ชึบ อ่าใช่ครับ ช่วงนี้ผมบอกไว้ก่อนแล้วว่าอาจจะเล่นเกมไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่นะ เพราะว่านั่นแหละมีปัญหาหลายๆอย่างนะฮะ ถ้าเกิดอยากใครอยากไปติดตามการเคลื่อนไหวของผมก็ไปติดตามได้ทางเพจเพจ Facebook นะ ไง ขายของขายของ เฮ้ยจะหืมจากไหน จากไหนเรา ม้าน่ะ ม้าน่ะ ม้า นี่นี่นี่ จริงด้วยว่ะ เราสามารถเข้าไปเทคดาวน์มันได้ไหม มันไม่รู้เนี่ย เฮ้ย โอ้โห ไหนบอกไม่รู้เรา ไหนบอกไม่รู้ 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 ไหนบอก ไหนบอกไม่รู้ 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 เฮ้ย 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 มันยังไง มันยังไง เฮ้ย มันมีหูด มันมีหูด ขึ้นตรง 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 โอ้โห เออ สวย โอ้ ตายยากกว่าเดิมอีกเชี่ย มันรู้ได้ไงวะ ตามหลักแล้วมันน่าจะไม่รู้อะนะ โอ้ หน้าแดงเลยฮะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ เอ่อ ถ้าจำไม่ผิดน้องมี herb นี่ไง เอ่อ เดี๋ยวก่อน เราเข้าคลังเก็บของตัวละครยังไงวะ กด กดอะไรวะครับ อ๋อ กดตัวทีนี่ไง โอเค ให้ละ การให้ที่แบบค่อนข้างมั่วมากๆ ใช้เลยดีป่าวะ น่าจะยังนะ น่าจะยังพอทนได้อยู่ ทนหน้าแดงไปก่อนนะจังหวะนี้ <laughs> เพราะว่าเลือดค่อนข้างที่จะหายาก เฮ้ย เจอเพื่อ เฮ้ย อะไร อะไร ยิงหัวแตกนะ ยิงหัวแตกนะบอกเลย อือ นิ่งๆ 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 ฮะ นิ่งๆ ฮะ โอ้โห มันคลาน มันคลานได้ด้วย น้อง ถอยมาน้อง จุดอ่อนมันอยู่ตรงไหนวะ จุดอ่อนมันอยู่ขาซ้ายเมื่อกี้ จุดอ่อนแต่ละตัวมันอยู่ไม่เหมือนกันเหรอวะเนี่ย ตายแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเราเดินตามทางนี้ไปก่อนนะ หมอบไปดีกว่าฮะ เพื่อความปลอดภัยเนี่ย น้องหายใจแบบแรงมากเลยอะ ไม่เป็นไรนะน้อง อยู่หลังลุงไว้ ปลอดภัย เฮ้ย อันนี้ต้องใช้มือน้อง ในการไขรหัส คำ คำอ้อนน้อง ชึบ อย่า อื้อหือ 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 นี่ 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 กรึก อื้อหือ แม่นยำสุดๆไปเลยเนี่ย ได้เลยฮะ ให้ลุงเก็บดีกว่า โอ้โห รูบี้ <laughs> ได้รูบี้มาทำไมเนี่ย อยากได้ของที่มันแบบ นี่ไง มีแสงไฟ เดี๋ยวเราตามแสงไฟไปแล้วกัน ผมว่าน่าจะมีของที่เราน่าจะพลาด แต่ไม่เป็นไรตอนนี้
Finally, a clearing.
โอเค ลุงบอกเคลียร์แล้วฮะ เคลียร์จริงเหรอลุง ในที่สุด ก็ผ่านมาได้สักที โอ้ ให้กระสุนปืนพกมาสามนัด โอ้โห อุตส่าห์ save ไอ้กระไอ้ปืน เอ็ม สี่ ไว้ Assault Rifle ไว้ เอามาใช้สักเกือบเกลี้ยงเลย เวน น่าจะเปิดได้นะตรงนี้ ชึบ เรียบร้อย
Those freaks had some of the same symptoms as Ouroboros.
อ่า ไอ้พวก ประหลาดพวกนี้เหมือนกับโอโรโบลอสเลย
Bo Robo?
โอบอโรโบ โอบอโรโบ ไหนน้อง
It's a virus some bad people used in Africa a couple of years ago.
เออมันเป็น ไวรัสที่คนไม่ดี ใช้ที่แอฟริกาเมื่อ สองสามปีที่แล้วมั้ง
Question is, how did it get out here?
เออ คำถามคือมันมาจากไหน เค โอโรโบลอสว่ะ ทำไมนึกถึง Fullmetal Alchemist มันต้องมีอะไรบ้างแหละนะ แถวเนี้ย อันนี้
Probably break this lock.
น้อง น้องทุบได้ไหม นี่ไงว่าแล้ว <laughs> เพราะจำได้ว่ารอบแล้วน้องทุบอย่างนี้ อย่างนี้ได้ แต่ประตูนี้เข้าได้ไหม เข้าไม่ได้ อ้าว ก็เข้าได้นี่หว่า ให้เรามาเก็บของเฉยๆมั้ง เอ้ย หนู รัฐทุย ฮันแน่ ยังไม่ตายละสิท่า อ้าว อ้าว ตายแล้ว อ้าว ตายแล้ว <laughs> อ้าว ตายแล้ว เปิดประตู ในกล่องมีอะไรฮะ โอเค ตอนนี้ผมใช้แฮนด์กันไปก่อนแล้วกันนะ ใช้ปืนพกไปก่อนนะ ค่อยๆลงนะ ทั้งลุงทั้งหนูเลย <laughs> ลุงก็เหมือนว่าเริ่มไม่ค่อยไหวแล้วนะเนี่ย เออ น้องระวังนะน้อง เฮ้ย
They're back. Hide.
เฮ้ย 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 เหมือนสู้ไม่ได้ ลุงเขาบอกให้แอบซ่อนเอาดีกว่านะ ปิดไฟฉายก่อนนะ ปิดยังวะ มอลโทฟว่ะ เอาว่ะ มันวาง มันปากันอย่างนั้น ยังไงวะ แล้วผมจะรู้ระยะได้ไงวะ ชึบ อ้าว ไป โก้ เออ เฮ้ย ไม่เห็นหรอก ไม่เห็นหรอก ตาฝาด ตาฝาดน้อง น้องไอ้พึ่งเดี๋ยว โอ้โหย เมื่อกี้มันวิ่งมาคือผมเห็นแล้วล่ะ แต่ผมไม่อยากยิงไง เพราะว่าคิดว่ามันน่าจะตายภายในมอลโทฟนี่แหละ เลยไม่อยากยิง เปลืองกระสุนนะ <laughs> เปลืองกระสุน โอเค น่าจะโล่งแล้ว แต่ในเนี้ยมีของหรือเปล่า ค้นก่อนนะ ค้นก่อนนะแถวนี้ เฮ้ย ในนี้มีบ้านนะเนี่ยนะ เฮ้ย ต้องมีแล้วล่ะ ไม่ของก็ <laughs> ไม่ของก็ผีอ่ะ เอาล็อก มันล็อกจากข้าง ไม่มีกล่องให้ แสดงว่าเราต้องไปปีนแน่ๆเลย อันนี้อะไรวะเนี่ย โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ ปีน ปีน ปีนขึ้นข้างบนเปล่าวะ ถ้างั้นตรงนี้ก็วางได้สิ เนี่ยมันขึ้นไม่ได้เนี่ย เพราะข้างบนก็ขึ้นไปไม่ได้อะ เอาช่างมันแล้วกัน <laughs> ไปไม่ได้อะ ไปไม่เป็นอะ ไปไม่เป็นแล้วอยู่ต่อแล้วมันรู้สึกเสียเวลา ไปดีกว่า ถ้าใครรู้ก็ช่วยตอบได้นะ <laughs> แต่น่าจะไม่ทันแล้ว ไม่เป็นไร หน้าจอมันแดง อันนี้อะไร อ๋อ ผสมมอลโทฟเหรอ อ่า ใช่ น่าจะ combat เป็นมอลโทฟได้ เปิดช่องไงวะ เอานี่ใช่ไหม เอาอะไรวะเนี่ย เดี๋ยว นี่ combat กับนี่ นี่ไงได้เป็นระเบิดไฟ แล้วนี้ gunpowder มาเอาผสมกันอะไรวะ combat กับตัวมันเองก็ไม่ได้นะ อ้าว หายไปแล้ว gunpowder หายไปไหนวะ อ๋อ เราทิ้ง กดทิ้งตอนไหนวะ เอานี่อะไร แผนที่ เฮ้ย กูจะหยิบแผนที่ โอเค Forest Map วะ โอ้ ได้ เราได้อะไรวะ เราไม่ได้อะไรมานี่หว่า ไปก่อน ไปก่อน อ่าฮะ นี่ ได้ มีที่อะไรวะ มีที่อันนี้ละ มีที่อะไรวะ อะไรวะ <coughs> การบิดดิ้งอะ ฮะ น่าจะอนาคตน่าจะเจอแน่ๆเลย นี่ไง โอเค ยาวอะจังหวะนี้ ไป ค่อยๆลง แต่ทำไมลานข้างล่างมัน รู้สึกมันลานมันแปลกๆเนาะ ลานมันกว้างแปลกๆ เออ ค่อยๆ ค่อยๆลงนะหนู เนี่ยลานมันกว้าง
The radio tower's just ahead.
ๆ ใช่ฮะ radio tower อยู่แค่ข้างหน้านี่เองฮะ ตรงนี้เปิดได้ไหมไม่ได้ โอ้ มันดูล็อกแน่นแน่นหนามากเลยเนี่ย สำรวจกันนะ เห็นประตูแล้วล่ะ แต่ว่าสำรวจแถวนี้ก่อนฮะ ชอบกดชิป <laughs> เป็นเป็นวิ่งทุกทีเลย เกมนี้มันวิ่งไม่ได้อะ ดูของกันนะ ว้าว นี่ไง ต้องมีแล้วแหละนะ เฮ้ย ผมได้ยินเสียง ซอม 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 อยู่ในประตูนี่แหละ สักบานอะ บานนี้หรือเปล่า โอ้โห ไม่ใช่ซอมธรรมดาด้วย <laughs> พี่ เฮ้ย โอ้โห ไม่ใช่พี่บี้ธรรมดา เฮ้ย เอ้ย เดี๋ยว อย่านะ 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 น้องออกมา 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 มันไม่ออกเว้ยเฮ้ย เออ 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 ยิงว่าวไปแล้ว เออ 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 เฮ้ย ได้อยู่ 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 ปืนพกก็ฆ่าได้ฮะ damage ปืนพกมันแรงกว่า มันแรงกว่า เอ่อ เฮ้ย ทำไมผมได้ยินเสียงมันข้างนอกเข้ามาวะ มีอีกนะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ข้างนอก ข้างนอกตรงนี้เลย <laughs> เวเนย น่ากลัว เปิดตรงนี้ไว้ก่อน เป็นทางหนีทีไล่ ตรงนี้ดันไม่ได้นะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ ค่อยๆครับ ค่อยๆ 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 เป็ดนะ ผมได้ยินจากฝั่งนู้น แสดงว่าเราเปิด เราเปิดจากฝั่งนี้แล้วกัน มีไหม ไม่มี โอเค เคลียร์ เคลียร์ไหม เนี่ยมันอยู่ในห้องนี้เหรอ ใช่ใช่มันอยู่ในห้องนี้อะ ทำไมเหมือนรู้สึกเหมือนเสียงมันเยอะกว่าหนึ่งวะ โอ้โห ไม่ใช่ธรรมดาด้วย มันเป็นตัวแบบพิเศษอะนะ โอ้ย เดี๋ยวก่อน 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 ไป ไปแบบที่โล่งๆก่อนนะ เฮ้ย น้อง น้องอยู่ไหนอะ น้อง น้อง เฮ้ย เฮียแล้ว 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 โอ้ย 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 เดี๋ยวก่อน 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 เดี๋ยว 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 โอเค <laughs> เกือบตาย ใครจะไปรู้ว่ามันเป็นตัวพิเศษวะ มันพิเศษกว่าไอตัวเมื่อกี้ รู้แค่เนี้ย มันมี มันมีมีดอะ <laughs> มันมีมีดเลยนะคุณ อ้อ เกมนี้ยิ่งเล่นยิ่งอยู่ยาก โอเค ข้างนอกไม่น่ามีแล้ว เดี๋ยว เข้ามาทำไมนี่ เข้ามาตีมอน เก็บเวลเหรอ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีของเลยอะ เฮ้ย ไม่มีจริง ไม่มีจริงจัง มีแต่อิฐ เฮ้ย ถามจริง น้องไม่โดนตีนะน้อง เรามาเปิดตรงนี้ อ๋อ ยังไงมันก็ต้องเป็นที่ที่เราต้องมานี้อยู่แล้ว แต่ว่า นั่นแหละ คือจริงๆไม่ต้องเปิดประตูก็ได้นะ โห ไม่มีพลังงาน แย่ละ
Damn it. Where's a power source?
อ๋อ เข้าใจละ คือประตูนั้นมันล็อกฮะ แล้วก็ คือเราต้องการพลังงานไป เอ่อ เอาไอ้เนี่ย ที่มัน อะไรวะ ที่มันพันกับไม้อยู่อะ เอามาทุ่มกับประตู เอามา เอาง่ายๆคือเอามา เอามา มา มาพังประตูแล้วลิ้น ลิ้น ลิ้น ลิ้นเป็นอะไรเนี่ย <laughs> ลิ้นเป็นอะไร โอเค ตรงนี้น่าจะเป็นแบบ นี่ นี่ นี่กล่อง กล่อง ลืม ลืม ลืมทุบกล่องนะ ลืมทุบกล่อง โอ้ ขอบคุณมากฮะ ไม่มีพลังงาน เดี๋ยวก่อนนะ สายแดงนี่เชื่อมไปหาไหนอะ โอเค น่าจะต้องตามสายแดงไปนะ ตามนั้น ตามนั้น ไป ลุง ลงได้ไหม น้อง ลงได้ไหม ค่อยๆ ค่อยๆ เบาๆ เบาๆ น้อง เออ โอ้ย ชอบกดชิปตลอดเลย เมื่อกี้ตอนวิ่งก็กดชิป นี่ตรงนี้ไปตรงนี้แสดงว่าเราต้องเข้าไป หาวิธีเข้าบ้านหลังนี้ ซึ่ง ซึ่งเข้ายังไงวะเนี่ย <laughs> นั่นน่ะสิ ซึ่งเข้ายังไงวะเนี่ย เดี๋ยวต้องมีทางอ้อมเข้าไปแล้วนะ คิดว่า ตรงนี้มีไหม ไม่มี ไม่มีทางให้ปีนหรืออะไรเลย จริงๆ ถ้าพูดถึงหลักแล้วมันน่าจะปีนไม้ขึ้นไปได้ เอ๊ะ แต่ไม้ท่อนซุงแบบนี้มันอาจจะไหลลงมาทับตัวเราตายได้ เข้าไม่ เข้าไม่ได้ <laughs> เข้าไม่ได้ เข้าทางไหนเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้ อือ หรือว่ามันต้องให้ไปตามคัตซีนก่อนวะ
Great.
เยี่ยม
Hmm.
ฮะ เอา
I have to smash through the gate.
<laughs> ผมรู้ก่อนที่ลุงจะรู้อีกนะ นั่นไงเล่า
Crap.
เฮ้ย มันไม่ได้มีตัวเดียว
Break out the beer and nachos.
เชี่ยละ อ้อ ยิงไม่โดน ยิงไม่โดนเลย หาเอ้ย ตาย ตายเหอะ ขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับ โอเค ต้องไปตามคัตซีนก่อน ก็นึกว่าทำไมมันเข้าไม่ได้ เอาทำไมเพลงมันยังไม่ดับวะ ทำไมเพลงยังไม่ดับ ดับเหอะ ขอร้อง กูกลัว กูกลัว เฮ้ย เพลงไม่ดับวะ จริงจัง แล้วเมื่อกี้ไอ้ตัวเมื่อกี้มาต้องสามตัว นี่ไงทำไม นี่ไงทำไมเพลงยังไม่ดับ ทำไมเพลงยังไม่ดับ ทำไมเพลงยังไม่ดับ เข้าใจแล้ว <laughs> สี่ตัวเลยเหรอ โอ้โห แล้วกับกระสุนที่มีอยู่น้อยนิด นี่ต้นเกมอุตส่าห์เซฟกระสุนไว้แล้วเนี่ย เอาแล้วเพลงยังไม่ดับเว้ยเฮ้ย มีอีกเหรอ คือตอนนี้กระสุนจะหมดแล้วอะ <laughs> น่าจะ นี่นี่นี่ เดี๋ยวให้น้องทุบตรงนี้ก่อน ให้น้องทุบตรงนี้ก่อนนะ จะได้เป็นทางออก ทางหนีทีไล่ที่ดีขึ้น โอเค กล่องนี้ทุบได้ ขอกระสุนสักร้อยนัด โอเค รีโหลดไปก่อนนะ ยี่สิบสี่นัดก็เอาจังหวะนี้ เปลี่ยนเป็นปืนพกก่อน โอ้โห ห้านัดเว้ยเฮ้ย โอ้โห แล้วเพลงมันยังเล้าอยู่เลยอะ เพลงเสียงดังไปปะวะ โอเค น่าจะ
That should get the crane working.
เดินเครื่องละ แต่อย่ามีมาเพิ่มนะ ขอร้อง ไม่เอานะ โอเค เดินออกทางนี้ได้ ถ้ามีมาเพิ่มทำไงวะเนี่ย อีกสักสองสามตัวเงี้ย ตาย โอเค แล้วก็เข้าบ้านหลังนี้เหมือนเดิม มันต้องมีมาเพิ่มแน่เลยอะ เราอุตส่าห์จัดการในบ้านไปแล้ว มันน่าจะมีมาเพิ่มนะ คิดว่า หรือไม่มีแล้ว คิดในแง่ดี อาจจะไม่มีก็ได้เนาะ เออ ไม่มีหรอก แต่เพลงเนี่ย <laughs> ช่วย ช่วยเลิกเล้าทีดิ ได้โปรด โอเค โก้ เรียบร้อย เฮ้ย อย่าเหวี่ยงมาเยอะ อย่าเหวี่ยงเยอะ ปัง
Ha!
แฮะ
Who's the master of unlocking now, huh? Come on, hurry.
<laughs>
Okay.
โอเค ไม่มีแล้วนะ โอ้โห มาจริงว่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอ้โห แย่ละ สะกิด สะกิด ทีละนัด โอ้โห โอเค โอ้โห ยังมีอีกตัวหนึ่งอย่างนั้นเหรอ โอเค อ่ะ อ่ะ นิ่งๆ นิ่งๆฮะ นิ่งๆฮะ
There's too many of them.
นิ่งๆฮะ
Come on, let's get out of here.
Okay.
โอ้โห มาอีกตัว เฮ้ย เฮ้ย เออ อ๋อ อย่าบอกนะ มันไม่ได้ให้กูสู้ตั้งแต่แรก <laughs> ลุงได้ข่าวว่าปืนลุงหมดแล้ว <laughs> โอเค โอ้ ถือว่า
You all right?
ถือว่าเยี่ยมอยู่ โอเคไหม
Fine.
ฉัน โอเค แต่ลุงไม่โอเคมากๆ กระสุนลุงหมดทุกอย่างเลย <laughs> โอ้ย ตาย เอ้ย โอเค อื้อหือ ระทึก ระทึกมาก คือ part นี้ผมอาจจะพูดอะไรน้อยลงกว่า part ที่แล้วนะ เพราะว่าตอนนี้มันตีสองตีสามแล้วอะ
That was a really long way around.
เออ ไป เข้าบ้านก่อนแล้วกันนะ มีของไหม <laughs> ขอกระสุนสักเพิ่มอีกสักโหลนึงได้ไหม เอ้ย อีกสักแพ็คนึงอะ นะ ขอร้องละ โอ้ เอาที่ครับ เอาที่ใส่ของมาทำไมต้องเยอะแยะเนี่ย เมื่อกี้ก็มีนะ แต่เรายังไม่ได้เก็บของอะไรเพิ่มเลย หรือว่าจริงๆก่อนหน้านั้นมันมีของ drop เยอะวะ แต่เราไม่ได้เก็บมา ไอ้ตรงที่เราเดินลุยป่าในทางมืดๆอะ เอ๊ะ ตรงนี้มันเป็นที่ เอ่อ แคร์มานี่ไง จำได้แล้ว ที่มันเป็นเรดิโอ แต่ไม่อยู่ละ เดี๋ยวผมไปสำรวจตรงนู้นก่อนนะ เพราะว่าตรงนี้เป็นตรงที่แคร์มา ตรงนี้เนี่ยที่มันเป็นสะพานนี่ไง แต่ไม่น่ามีแล้วนะฮะ จากที่ดูมา เพราะว่าตรงนี้แคร์กับพวก อ่า มอยล่าเดินผ่านมาแล้ว น่าจะเก็บมาเกลี้ยงแล้วล่ะ <laughs> น่าจะเก็บมาเกลี้ยงแล้ว แต่ผมเดินกลับมาดูอีกก่อนไง เผื่อแบบมันมีของแบบ drop สักหน่อย ไม่มี <laughs> ไม่มีเลย โอเค ว่าแล้วอย่างที่คิดไว้ มอยล่ากับแคร์ไม่อยู่แล้วอะ หายไปแล้ว แต่อาจจะไปได้ไม่ไกลเท่าไหร่มั้ง คิดว่านะ เดา loading ละ อย่าบอกนะมาจบตรงนี้เหมือนกันนะ chapter นี้ แสดงว่าเราเล่นอีกนิดหน่อยก็จบแล้วดิ แสดงว่า part แล้วเราเล่นมาเยอะอยู่นะ มีใครอยู่บ้างไหมเนี่ย บ้าเอ้ย
That's her.
นั่นไงเธอ
That's my baby.
นั่นลูกของฉัน ฮะ อาแบรี่เป็นพ่อมอยล่าเหรอ มีข่าวดีบ้างไหมมอยล่า ไม่ พวกเราถูกจับอยู่ที่นี่ เออเอาละ ถ้างั้นพวกเราจะไปที่วอลเซก ที่ที่ไหนวะ ที่ไหนวะ วอลเซกคือที่ไหนวะ
You can say that again.
เมื่อกี้เธอพูดว่าอะไรนะ
This was logged six months ago.
บันทึก นี้ถูกบันทึกไว้เมื่อหกเดือนที่แล้วเหรอ
Jesus, Moira.
บ้าเอ้ย มอยล่า
Your daughter's name is
ลูกสาวของคุณ ชื่อมอยล่าเหรอ
Moira?
Yeah.
ใช่
Why?
ทำไมอ่ะ อ้าวน้อง เป็นอะไรจะแปลงร่างเหรอ
Hey, kid,
เฮ้ยเจ้าหนู
you okay?
เอ่อ เธอโอเคไหมเนี่ย
Moira.
มอยล่า
She's dead.
เธอตายแล้ว
What?
อะไรนะ อะ อะไรนะครับ <laughs> งงเหมือนกัน เอางงตามลุงไปเลย อะไรเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวมันผ่านมาหกเดือนแล้วเหรอ จากตอนที่เราเล่นแคร์นะ เอาลุงไม่ได้มาช่วยแบบทันเวลาเหรอ อะไรวะเนี่ย งง งงครับ
Next time on Revelations two.
ตอนต่อไป ของ Revelation สอง
Moira was trying to get to that tower,
มอย ล่าเธอมุ่ง หน้าไปที่ tower นั้นน่ะ
and I was with her.
I need you to take
ฉันต้องการให้เธอพาฉันไปที่นั่น
Can you do that?
เธอทำได้ไหม แต่ถ้าเราเคยติดเชื้อกับอะไรสักอย่างล่ะ
But if we've been infected with something.
ฉันสัญญาฉันจะตามไปที่นี่คือที่เก็บวัคซีนอย่างนั้นเหรอ
I promise I'll catch up. That's the place?
นี่ไม่ต้องกลัว
Don't be scared.
ในที่สุดคุณก็มา ฉันรู้ว่าคุณต้องการอะไร ในที่สุดเราก็จะได้ออกจากเกาะบ้านี่ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย น่าเล่นนะเนี่ย เฮ้ย ผมเพิ่งรู้ว่ามันทำเป็นแบบ chapter เหมือน อ่า เกมอะไรนะ The Walking Dead อะ เออเออเออ น่าเล่นอยู่ จบแล้ว <laughs> จบ episode อ่าของลุงไปแล้วนะ จะบอกว่าเป็นอ่า episode หนึ่งได้ไหมเออ episode หนึ่งแล้วก็เป็น chapter ของแคร์กับ chapter ของลุงนะครับ ก็คือ episode หนึ่งจะมีสอง chapter ก็คือนั่นแหละ แต่นี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเออไอ episode ต่อไปเขาจะปลดให้ฟรีหรือเปล่าตอนเราเล่นจบแล้ว หรือว่าเราต้องไปซื้อแบบเป็น ดี แอล ซี นะ ต้องไปดูกันนะ เดี๋ยว กดข้ามไม่ได้ด้วย <laughs> ดูซิว่าเราปลดล็อกไอ episode เราหรือเปล่า episode episode สองไม่ปลดล็อกนะฮะ <laughs> น่าจะต้องซื้อหรือเปล่า ดูเหมือนใช่ครับ จะเหมือนดูเหมือนว่าจะต้องซื้อนะฮะ episode สอง episode สาม สี่ นะ ก็ดูเหมือนว่าจะต้องเป็นซื้อ ดี แอล ซี ไปนะฮะ เอ๊ะแต่จะว่าไปผมยังไม่ได้ใช้ไออะไรวะ ปืนอันนั้นเลยนี่หว่า ปืนแมกนัมอ่ะของลุงอ่ะ เออ ยังไม่ได้ซื้อ ยัง ยังไม่ได้ใช้เลย เมื่อกี้ได้ข่าวทำซ่า คิดว่าเจ๋งเหรอฮะ มา มึงมา มึงมาเลย กูเตรียมแมกนัมไว้มึงเลยนี่ ได้ข่าวเมื่อกี้ ได้ข่าวว่าเมื่อกี้เจ๋งเหรอฮะ ฮะ เมื่อกี้มันเจ๋งเหรอฮะ ฮะ ฮะ มันเจ๋งเหรอ นัดเดียวตายไปเลย ตาย อ้าว เฮ้ย มันไม่ตาย มันไม่ตาย เฮ้ย มันไม่ตาย เฮ้ย มันไม่ตาย เดี๋ยว โอ้โห คิด คิดว่าเจ๋งเหรอฮะ คิดว่าเฟี้ยวเหรอ <laughs> คิดว่าเฟี้ยวเหรอฮะ นี่ คิดว่าแน่มากใช่ป่ะ ฮะ คิด คิด คิดว่ามันแน่มากใช่ไหมฮะ มาดิ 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 ไหน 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 อยู่ไหน อยู่ไหน ปืนพกก็พอแล้ว จริงๆ นี่ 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 มันอยู่ไหนวะ อ้าว เฮ้ย มีตัวตนปะเนี่ย เอ้า เฮ้ย มึงมีตัวตนปะเนี่ย อ่ะ หืม ไอ้รอบเล่น <laughs> ไอ้รอบที่แล้วเราก็นึก ไอ้เราก็นึกว่าให้ปีน มองแต่ที่สูง สรุปมันอยู่ที่ต่ำ ไม่เห็นมีอะไรเลย โอ้โห มีสมุนไพรแค่อันเดียวอย่างนั้นเหรอเนี่ย เฮ้ย อ๋อ มีเกียร์ มีพาร์ท มี part ลับอยู่ฮะ โอเค ได้แล้ว อ๋อ มีโหมดแยกด้วยนะ โหมดอะไรวะเนี่ย วิ่งหากุญแจ เออ เออ มาดิ เฮ้ยจุ๊บ อ้าว <laughs> เออ เออ มันยังไง มันยังไง มีข้างหลังเหรอ ไม่มีนี่หว่า อืม มัน มัน มันเขาละ เออ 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 <laughs> โอเค ก็คงไม่มีอะไรแล้วสำหรับเกมนี้นะ episode หนึ่งก็เล่นจบไปแล้วนะ ครบถ้วนแล้วนะ ส่วนสอง สาม สี่นี่ก็ <laughs> น่าจะไม่ได้ซื้อนะ น่าจะรอดูก่อนนะ ถ้าเกิดว่า อ่า มีคนดูหรือว่ามีคนอยากดูต่อก็ อ่า ก็อาจจะกลับมาทำนะครับ โอเค ก็ถ้าเกิดว่าชอบก็กดไลค์ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าชอบมากๆกดติดตามนะครับ ถ้าอยากจะแบ่งปันก็กดแชร์นะครับ มีอะไรอยากจะสอบถามหรือว่าอยากจะติชมหรือว่าอยากจะ request เกมก็คอมเมนต์ไว้ได้ใต้ล่างนะครับ อ๋อ แล้วก็ขอฝากเพจ Facebook ไว้หน่อยละกันนะครับ เพจ Facebook ชื่อ ohhiyo นะครับ นะ และหรือจะพิมพ์ไว้ว่าแฟนเพจ ohhiyo ก็ได้นะฮะ อ่า เพจนี้จะทำเกี่ยวกับ อ่า การ์ตูนสั้นนะครับ จะมีการ์ตูนสั้นเป็นการ์ตูนสั้นชีวิตประจำวันเล็กๆน่ารักน่ารักของ อ่า ตัวละครสมมติที่ผมสร้างขึ้นมานะฮะ แล้วก็จะแชร์เกมนะครับ แล้วก็จะมา เอ่อ โพสต์ เออ แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้โพสต์หรอกนะ ช่าง <laughs> ไอเรื่องโพสต์นี่ช่างมันแล้วกันนะ จะอัพหลักๆอยู่คือสองอย่างก็คือแชร์คลิปกับ อ่า ทำ อ่า การ์ตูนสั้นนะครับ มีอยู่สองอย่างนะฮะ ใครสนใจก็ อ่า ไปติดตามได้นะครับนะ โอเค ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมจนถึงตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีแล้วครับ บายครับ